สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 366 นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีพระชุดใหม่นะคะ เข้ามานะคะ สำหรับวันนี้ก็ราคาเหมือนเดิมนะคะ พี่ราคาแบ่งปันนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ ชอบถูกใจองค์ไหนนะคะ เช่าหาบูชากันได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรายังเหมือนเดิมนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0629367821 นะคะ ราย ID นะคะ มี BIW 999 นะคะ ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ สแกน QR code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะพี่นะ สแกน QR code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ พี่ขอชมภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะพี่นะ รายการที่1นะคะ จะเป็นตะกรุด อันนี้จะเป็น ตะกรุดโบราณเก่านะคะ พี่ของหลวงปู่เอี่ยม จะเป็นตะกรุดโบราณเก่านะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่นี่เลยนะคะ นี่มี หลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่ความยาวประมาณ 13 เซนนะคะ พี่ประมาณ 13 เซนนะคะ ความยาวนะคะ ของตะกรุดดอกนี้ เป็นตะกรุดทองนะคะ พี่ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นี่เลยนะคะ มีอักขระรอยจานนะคะ ชัดเจนนะคะ พี่อักขระรอยจานชัดเจนเลยนะคะ เป็นตะกรุด ตะกรุดเก่าโบราณนะคะ พี่เป็นตะกรุดเก่าโบราณนะคะ ของหลวงปู่ ของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่เป็นตะกรุดเก่าโบราณของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ สำหรับ ตะกรุดดอกนี้นะพี่นะเปิดราคาแบ่งปันนะพี่เอาไป800 บาทนะคะ พี่เป็นตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ปี อักขระรอยจานนะคะ ติดอยู่นะพี่นะองค์นี้นะคะ นี่อักขระรอยจานชัดเจนเลยนะคะ เอาไป800 บาทนะคะ พี่รายการที่1นะคะ เอาไป800 บาท ต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ จะเป็นขุนแผนนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิม เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ มีจีวรสายสิญจน์เก่านะคะ ติดอยู่นะพี่นะองค์นี้นะคะ นี่ สภาพเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้นะพี่นะ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ เก่าเดิมๆเลยนะพี่นี่เลยนะคะ มีจีวรได้สายสิญจน์นะคะ ติดอยู่ นี่เลยนะพี่นะนี่เลยนะคะ นี่เป็น ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ สภาพเก่าๆนะคะ พี่ นี่เลยนะคะ พี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่มีรอยลงรักเก่านะคะ จะมีรอยคราบดำๆน่าจะเป็นรอยคราบรักเก่านะพี่นะ มีจีวรสายสิญจน์นะคะ ติดอยู่นะพี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ เปิดราคาไว้นะพี่นะ องค์นี้นะคะ เอาไป700 บาท เอาไป700บาทนะคะพี่รายการที่2นะคะพี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่จังหวัดระยอง เอาไป700บาทนะคะพี่รายการที่2นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่3นะคะจะเป็นหนุมานนะคะของหลวงพ่อดิ่งนะคะเป็นหนุมานไม้แกะเก่านะคะพี่ ของหลวงพ่อดิ่งนะคะนี่เลยนะคะนี่เป็นหนุมานไม้แกะเก่าของหลวงพ่อดิ่งนะคะ เป็นไม้มงคลเก่านะคะพี่เป็นไม้มงคลเก่านะคะนี่เลยนะคะเป็นหนุมานไม้แกะเก่าของหลวงพ่อดิ่ง เปิดราคาไว้นะพี่นะเอาไป700บาทนะพี่ เอาไป700บาทนะคะพี่หนุมานหลวงพ่อดิ่งนะคะเป็นหนุมานไม้มงคลแกะเก่า ไม้เก่าไม้มงคลโบราณเก่านะคะพี่เอาไป700บาทนะคะพี่รายการที่3นะคะ รายการที่4นะคะจะเป็นปิดตาเนื้อผงใบลานนะคะพี่ เป็นพระปิดตาเนื้อผงใบลานเก่านะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่นี่เลยนะคะนี่ เป็น ปิดตาเนื้อผงใบลานนะคะของหลวงปู่ โบราณเก่านะคะน่าจะเป็นของหลวงปู่สุขนะคะพี่ปากคลองมะขามเฒ่านะคะเป็นเนื้อผงใบลานเก่านะพี่นะ เปิดราคาไว้600บาทนะคะพี่เอาไป600บาทนะคะรายการที่4นะคะ รายการที่4นะพี่เอาไป600บาทนะพี่นะ600บาทนะคะองค์นี้นะคะรายการที่4นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่5นะคะจะเป็นเหรียญโบราณนะคะเป็นเหรียญโบราณเก่านะคะไม่ทราบที่นะพี่นะ เป็นเหรียญโบราณเก่านะคะไม่ทราบที่นะคะพี่นี่จะเขียนว่ารัฐบาลไทยนะคะพ.ศ. 2505นะคะพี่เป็นเหมือนจะเป็นเหรียญ1บาทนะคะพี่เป็นเหรียญเก่านะคะพี่เป็นเหรียญเก่า จะเป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะที่อยู่ในอันนี้จะมีเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะนี่เลยนะคะ มีเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะเปิดราคาไว้นะพี่องค์นี้นะเอาไป เหรียญเก่าโบราณนะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่ รายการที่5นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะรายการที่5นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่6นะคะจะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ เป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่เอี่ยมอันนี้จะลงรักถักเชือกนะคะพี่ลงรักถักเชือกเก่า เป็นพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะคะลงรักปิดทองถักเชือกเก่าๆนะคะพี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่จุ่มรักเก่านะคะนี่ถักเชือกเก่าๆเลยนะคะ นี่เลยนะพี่นะตามนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะนี่ ปิดตาปู่เอี่ยมสะพานสูงนะคะพี่เปิดราคาแบ่งปันนะคะเอาไป800บาท รายการที่6นะคะพี่ปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่6นะคะพี่800บาทนะคะรายการที่6 ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่แอดไลน์มาได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่ต่อไปนะคะรายการที่7นะคะจะเป็นสมเด็จนะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเก่า เป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่กรอบไม้นะคะพี่องค์นี้นะคะนี่กรอบไม้นะคะเป็นกรอบไม้เก่านะคะพี่องค์นี้นะคะนี่เลย เป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้นะคะกรอบไม้เก่าๆนะคะพี่ กรอบไม้เก่าๆเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะนี่สภาพเก่าๆแห้งๆเลยนะพี่นะไม้นะคะ ดูด้านหลังนะพี่นะนี่เลยนะคะนี่ เปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้นะพี่เอาไป700บาท เอาไป700บาทนะคะพี่สมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะกรอบไม้เก่าเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ เอาไป700บาทนะคะพี่รายการที่7นะคะเอาไป700บาทนะคะรายการที่7เอาไป700บาทนะคะพี่ต่อไปนะคะรายการที่8นะคะจะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่ไข่ เป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่ไข่นะคะองค์นี้นะจุ่มรักนะคะอยู่ในตลับ อยู่ในตลับสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ด้านหลังจะมีรอยยันนะคะนี่เลยนะคะปิดตาปู่ไข่นะคะ หลังจะมีรอยยันนะคะพี่นี่เลยนะคะนี่อยู่ในตลับนะคะอยู่ในตลับเก่าๆเดิมๆนะคะพี่นี่เลยนะคะ ตลับเก่าๆเดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่เลยนะคะนี่ ปิดตาปู่ไข่นะคะเปิดราคาไว้700บาท เอาไป700บาทนะคะพี่รายการที่8นะคะพี่เอาไป700บาทนะคะรายการที่8นะคะปิดตาปู่ไข่นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่9นะคะจะเป็นลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่เป็นพระลีลาเนื้อดินเก่านะคะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่เนื้อดินเก่านะคะสภาพเนื้อดินมันๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ สภาพเนื้อดินมันๆเลยนะพี่นะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะเนื้อดินเก่านะคะพี่องค์นี้นะคะนี่ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินเก่านะคะเนื้อดินหนึบหนับมันๆแบบนี้เลยนะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่9นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะรายการที่9ต่อไปนะคะรายการที่10นะคะจะเป็นเหรียญพระครูประสาทวรคุณหรือหลวงพ่อพิงค์นะคะ เหรียญหลวงพ่อพิงค์นะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหล่เงินนะคะพี่ปี04นะคะวัดโบสถ์ ตำบลโก่งธนูจังหวัดลพบุรีนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหล่เงินนะคะพี่เหรียญนี้นะคะสวยเลยนะพี่นะเหรียญสภาพสวยเดิมๆเหรียญสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อพิงค์นะคะ ดูด้านหลังนะคะพี่จะมีพระพุทธรูปนั่งนะคะนี่เลยนะคะ อักษรอักขระนะคะคมชัดนะคะพี่ ปี04นะคะเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะคะเปิดราคาไว้นะพี่นะเหรียญนี้เอาไป800บาท เอาไป800 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อพิงค์นะคะรายการที่10เอาไป800 บาทนะคะพี่รายการที่10นะคะเหรียญหลวงพ่อพิงค์ เอาไป800 บาทนะคะสนใจนะคะพี่ทักมาได้เลย ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะช่องทางการติดต่อของเราอยู่ด้านล่างนะคะต่อไปนะคะรายการที่11นะคะจะเป็นปกใบมะขามนะคะพี่ เป็นปกใบมะขามนะคะของหลวงปู่สุขนะคะวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะพี่เป็นปกใบมะขามนะคะของหลวงปู่สุข ด้านหลังนะคะนี่เลยนะคะรอยจานชัดเจนเลยนะคะพี่เป็นปกใบมะขามหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่เอาไป700 บาท เอาไป700 บาทนะคะพี่รายการที่11นะคะพี่ปกใบมะขามหลวงปู่สุขนะคะเอาไป700 บาทนะคะพี่เอาไป700 บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่12นะคะจะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นหลังจานนะคะพี่ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะหลังจานนะคะพี่ปั๊มไม่ตัดปีกนะคะนี่เลยนะคะรอยจานนะคะพี่ อักขระรอยจานนะคะสวยงามนะคะพี่นี่เลยนี่ อักขระรอยจานนี่สวยงามเลยนะคะ เป็นเหรียญปั๊มไม่ตัดปีกนะคะพี่ไม่ตัดปีกข้างนะคะอักขระรอยจานชัดเจนเลยนะพี่นะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะเปิดราคาแบ่งปันนะพี่นะเอาไป900 บาทนะพี่ เหรียญอาจารย์ฟั่นปั๊มไม่ตัดปีกข้างนะคะรายการที่12นะพี่เปิดราคาไว้900 บาท เอาไป900 บาทนะคะพี่มีเก็บปลายทางนะคะไม่บวกเพิ่มนะคะ รายการที่12นะพี่เอาไป900 บาทนะคะพี่900 บาท ต่อไปนะคะรายการที่13นะคะจะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงพ่อแก้วนะคะพี่เป็นพิมพ์ปั้นนะคะองค์นี้ เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นนะคะองค์นี้นะคะสภาพสวยเลยนะพี่ สภาพสวยเลยนะคะเป็นปิดตาพ่อแก้วพิมพ์ปั้นนะคะองค์นี้นะคะสภาพสวยเลย ปิดตาพ่อแก้วพิมพ์ปั้นนะคะพี่เปิดราคาไว้800 บาทนะพี่นะองค์นี้เอาไป800 บาท ปิดตาพ่อแก้วพิมพ์ปั้นนะคะพี่เอาไป800 บาทนะคะรายการที่13นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่14นะคะจะเป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะพี่ของหลวงพ่อเดิม องค์นี้นี่สวยงามตะการตาเลยนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะองค์นี้นะคะนี่สวยงามนะพี่นะองค์นี้นะคะเป็นรูปหล่อโบราณเก่า ของหลวงพ่อเดิมนะคะองค์นี้นะคะดูด้านหลังนะพี่นะสภาพสวยเลยนะคะพี่ สภาพสวยเดิมๆเลยนะคะพี่รูปหล่อโบราณเก่าของหลวงพ่อเดิมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้นะคะเอาไป800บาท เอาไป800บาทนะคะพี่ดูใต้ฐานนะคะเดี๋ยวส่องให้ดูชัดๆเลยนะพี่นะนี่เลยนะคะนี่ มีรอยจานนะคะพี่มีรอยจานนะคะใต้ฐานนะคะจะมีรอยจานนะคะเอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่14นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิม เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่14นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่15นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเป็นเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์นะคะของหลวงพ่อแดงนะคะปี03นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะอยู่ในตลับ อยู่ในตลับสีทองนะคะนี่เลยนะคะนี่ตลับสีทองสวยงามเลยนะคะพี่ เหรียญสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะพี่ไฟมันอาจจะสะท้อนนิดนึงนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะพี่ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะ อยู่ในตลับสีทองนะคะนี่เลยนะคะสภาพสวยเลยนะคะเอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่15นะคะเหรียญหลวงพ่อแดง เอาไป800บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเหรียญนี้นะคะพี่รายการที่15เอาไป800บาทนะคะต่อไปนะคะรายการที่16นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญนั่งพานนะคะของหลวงปู่ทิมนะคะพี่พร้อมกล่องเดิมนะคะองค์นี้ พร้อมกล่องเดิมจากวัดนะคะพี่เป็นเหรียญนั่งพานนะคะของหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมปี18พร้อมกล่องเดิมๆนะคะพี่พร้อมกล่องเดิมจากวัดเลยนะคะสภาพแชมป์เลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะสวยงาม สภาพสวยเลยนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะปี18พร้อมกล่องเดิมนะคะพี่พร้อมกล่องเดิมจากวัดเลยนะคะเหรียญนี้นะคะพี่เอาไป800บาท เอาไป800บาทนะคะพี่เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะปี18นะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่16เอาไป800บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่17นะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้นะคะสภาพสวยเลยนะพี่ องค์นี้สภาพสวยเลยนะคะพี่นี่เลยนะคะนี่สภาพมวลสารนะคะ เป็นก้อนๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้นะคะนี่เลยนะคะ มวลสารนะคะชัดเจนนะคะพี่เนื้อมวลสารนะคะ สวยงามเลยนะคะพี่สมเด็จองค์นี้นะคะเปิดราคาแบ่งปันเอาไป700บาท รายการที่17นะคะพี่เอาไป700บาทนะคะรายการที่17นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่18นะคะจะเป็นรูปถ่ายเก่านะคะของหลวง รูปถ่ายของอาจารย์เที่ยงนะคะนวมมานานะคะเป็นรูปถ่ายเก่านะคะพี่ เป็นรูปถ่ายเก่านะคะของอาจารย์เที่ยงนะคะนวมมานานะคะนี่เลยนะคะเป็นรูปถ่ายเก่าๆนะคะองค์นี้ เป็นรูปถ่ายเก่านะคะด้านหลังจะมีอักขระรอยจานนะคะพี่ ด้านหลังจะมีอักขระรอยจานนะคะนี่เลยนะคะเป็นรูปถ่ายเก่าๆนะคะกระดาษเดิมๆเลยนะพี่นะ กระดาษเก่าโบราณเลยนะคะสำหรับ รายการนี้นะพี่เอาไป700บาทเอาไป700บาทนะคะพี่รายการที่18นะคะจะเป็นรูปถ่ายเก่าของอาจารย์เที่ยงนะคะ เอาไป700บาทนะคะพี่ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่19นะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะอยู่ในเลี่ยมนะคะปิดหลังนะคะเปิดหน้าปิดหลังนะพี่นะ เลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังนะคะพี่เป็นเนื้อว่านนะคะพิมพ์ใหญ่นะคะสภาพเก่าแห้งเลยนะพี่นะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะสภาพสวยเลยนะพี่องค์นี้นะคะอยู่ในเลี่ยม อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่เลี่ยมเก่าๆสวยๆเลยเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เอาไป800บาทนะคะรายการที่19รายการที่19นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่19นะคะชอบถูกใจองค์ไหนนะคะพี่โทรมาได้เลยนะคะโทรไม่ติดยังไงเดี๋ยวโทรกลับไปเนาะต่อไปนะคะรายการที่20นะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่เขียวอมทองนะคะด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่นี่เลยนี่รอยจานชัดเจนนะคะ ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะนี่ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่เขียวอมทองนะคะลงทองเก่าๆนะคะลายนิ้วมือ เป็นเส้นๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะพี่เอาไป700บาทนะคะพี่รายการที่20เอาไป700บาทนะคะรายการที่20นะคะสนใจถูกใจองค์ไหนทักขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะพี่นะต่อไปนะคะรายการที่21นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะปี2569นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะนี่เลยนะคะพี่ดูสภาพเลี่ยมนะคะเลี่ยมเก่าๆลายๆแบบนี้เลยนะพี่ สวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะด้านหลังจะเป็นยันขอเบ็ดนะคะพี่อักขระ อักษรอักขระนะคะสวยงามคมชัดนะคะพี่สวยงามคมชัดเลยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันเปิดราคาไว้นะพี่นะเหรียญนี้นะพี่เอาไป800บาท เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่21นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่เอาไป800บาท ต่อไปนะคะรายการที่22นะคะจะเป็นล็อกเก็ตเก่านะคะของ หลวงปู่ศิลานะคะพี่เจริญพรบนนะคะอยู่ในตลับสีทองนะคะด้านหลังจะเป็นฝังตะกรุด ฝังตะกรุดนี่เลยนะพี่นะนี่เลยนะคะนี่ ต่อโค้ดนะคะ114นะคะพี่ ต่อโค้ดไว้114นะคะด้านหลังนะคะพี่ต่อโค้ดไว้นะคะเป็นรุ่นเจริญพรบนนะคะ ของหลวงปู่ศิลานะคะพี่นี่เลยนะคะเป็นล็อกเก็ตเก่าๆนะคะตลับสีทองสภาพสวยเลยนะพี่นะนี่เลยนะคะ สภาพสวยเลยนะพี่เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ เอาไป800 บาทนะพี่นะล็อกเก็ตนะคะของหลวงปู่ศิลานะคะพี่เอาไป800 บาทนะคะรายการที่22เอาไป800 บาทนะคะรายการที่22นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่23นะคะจะเป็นหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงปู่ทวดนะคะหลังหมูนะพี่นะ เป็นหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงปู่ทวดนะคะพี่หลังหมู ด้านหลังจะมีหมู9ตัวนะคะพี่ หลังหมู9ตัวนะคะนี่เลยนะคะนี่หลังหมูนะคะเป็นหล่อโบราณของหลวงปู่ทวดนะคะพี่วัดช้างให้ หลังหมูนะคะเปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไป700 บาท เอาไป700 บาทนะคะพี่รายการที่23นะคะเป็นหล่อโบราณหลวงปู่ทวดหลังหมูนะคะเอาไป700 บาทนะพี่นะรายการที่23นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่24นะคะจะเป็นกะลานะคะพี่เป็นกะลาราหูนะคะของหลวงพ่อน้อย เป็นกะลาแกะเก่านะคะพี่ของหลวงพ่อน้อยนะคะพี่เป็นกะลาราหูนะคะของหลวงพ่อน้อยนะคะ ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะนี่สภาพเก่าๆเลยนะคะพี่กะลาราหูนะคะ ของหลวงพ่อน้อยนะคะกะลาอันนี้จะเอาไปนะพี่นะ เปิดราคาแบ่งปันนะพี่เอาไป700 บาท เอาไป700 บาทนะคะพี่กะลาราหูของหลวงพ่อน้อยนะคะปิดทองเก่าๆนะคะพี่นี่เลยนะคะเอาไป700 บาทนะคะพี่รายการที่24นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่25นะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นเหรียญนะคะพี่ของหลวงปู่ศิลานะคะเป็นเหรียญดวงดีนะคะพี่ เป็นเหรียญรุ่นดวงดีนะคะหลวงปู่ศิลานะคะพี่ต่อโค้ดนี่เลยนะคะนี่ต่อโค้ดตัวเลขนะคะ เป็นเหรียญรุ่นดวงดีนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะนี่เลย เป็นเหรียญรุ่นดวงดีนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเอาไป700 บาทนะพี่นะเอาไป700 บาท เหรียญนี้นะพี่นะเอาไป700 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ศิลานะคะรุ่นดวงดีนะคะพี่เอาไป700 บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่26นะคะจะเป็นพระปิดตาว่าวจุฬานะคะของหลวงปู่สุข ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่ของหลวงปู่สุขนะคะ เป็นพระปิดตานะคะว่าวจุฬานะคะพี่ของหลวงปู่ศุขนะคะนี่ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ เปิดราคาไว้600บาทนะพี่ เอาไป600บาทนะคะพี่รายการที่26นะคะปิดตาว่าวจุฬาหลวงปู่ศุข หลังจานเอาไป600บาทนะพี่รายการที่26นะคะเอาไป600บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่27นะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะพี่ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะจะมีคราบกุนะพี่นะองค์นี้นะคะจะมีรอยคราบกุเก่าๆนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะพี่มีคราบกุคราบเก่าติดอยู่นะพี่นะองค์นี้นะคะนี่เลย สภาพสวยเลยนะคะสวยสมบูรณ์นะพี่นะสภาพเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่รายการที่27เอาไป700บาทนะคะสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะพี่เอาไป700บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่28นะคะจะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ของหลวงพ่อแก้วนะคะ องค์นี้นะพี่ ปิดตาหลังแบบนะคะของหลวงพ่อแก้วนะคะเปิดราคาไว้800บาท สภาพเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่สภาพเนื้อเก่าๆเลยนะคะปิดตาพ่อแก้วนะคะ เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่28นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะรายการที่28ปิดตาพ่อแก้วนะคะต่อไปนะคะรายการที่29นะคะนี่เลยนะพี่ เป็นมีดนะคะพี่ของหลวงพ่อเดิม เป็นมีดเก่านะคะพี่ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะสภาพนะคะ เป็นมีดเก่านะคะพี่มีดเก่าโบราณนะคะพี่นี่เลยนะคะของหลวงพ่อเดิม พี่ดูนะคะสภาพเดิมๆเลยนะคะพี่มีเชือกเก่าๆนะคะผูกอยู่นะคะ มีมีดมีรอยด้ายสายสิญจน์นะคะผูกไว้นะพี่นะ นี่เลยนะคะเป็นมีดเก่านะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพ มีอักขระรอยจานนะพี่นะนี่เลยนะคะนี่ อักขระรอยจานนะคะชัดเจนเลยนะพี่ อักขระรอยจานนะคะชัดเจนเลยนะคะพี่เป็นมีดเก่านะคะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่เอาไป 1,200 บาทนะพี่ เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะพี่นะมีดเก่าโบราณนะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะ เอาไป 1,200 บาทนะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะพี่ ต่อไปนะคะรายการที่30นะคะ จะเป็นเหรียญกลมเหรียญเก่านะคะของหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ เป็นเหรียญกลมเหรียญเก่านะคะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะปี 12นี่เลยนะคะพี่เป็นเหรียญกลมสภาพเก่านะคะอยู่ในเลี่ยมโบราณเก่าๆนะคะ ด้านหลังจะเป็นอักขระรอยยันนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นอักขระรอยยันนะคะของหลวงปู่โต๊ะ ปี 12นะคะพี่เปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไป700บาท เอาไป700บาทนะพี่รายการที่10รายการที่30เอาไป700บาทนะคะรายการที่30ต่อไปนะคะรายการที่31นะคะจะเป็นพระสังฆจายนะคะพี่ เป็นสังฆจายพิมพ์ปั้นนะคะพี่ของหลวงพ่อแก้วนะคะวัดปากทะเลนะคะ เป็นสังฆจายพิมพ์ปั้นนะคะพี่ของหลวงพ่อแก้วนะคะวัดปากทะเล พ่อแก้วปากทะเลนะคะนี่เลยนะคะเป็นสังฆจายนะคะ นี่เลยนะคะพี่ตามรูปเลยนะพี่นะสังฆจายพิมพ์ปั้นนะคะของหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่31เอาไป800บาทนะคะรายการที่31นะคะ สังฆจายพิมพ์ปั้นนะคะของหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่31นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่32นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบ เป็นเหรียญเก่านะคะพี่สภาพสวยเลยนะคะพี่เป็นเหรียญเก่านะคะของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะเหรียญนี้นะคะปี2473นะคะพี่ด้านหลังจะเขียนว่าที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปนะคะพี่ของหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบนะคะเหรียญนี้นะพี่นะ เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่รายการที่32นะคะพี่เอาไป800บาท รายการที่32นะคะพี่เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่เอาไป800บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่33นะคะจะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่องค์นี้จะเป็นพิมพ์เส้นด้าย อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่สภาพสวยเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะนี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย จะมีเหมือนรอยคราบรักเก่านะคะพี่มีรอยคราบรักเก่าๆนะคะติดอยู่นะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะด้านหลังจะมีปั๊มตานะคะปั๊มตาวัดนะคะ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะองค์นี้นะพี่เอาไป700บาท เอาไป700บาทนะคะพี่รายการที่33เอาไป700บาทนะคะรายการที่33นะคะ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่เอาไป700บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่34นะคะจะเป็นล็อกเก็ตเก่านะคะพี่ของหลวงพ่อกวยนะคะอยู่ในตลับสีทองนะคะหลังหนุมานนะพี่นะ หลังหนุมานนะคะพี่เป็นล็อกเก็ตนะคะพี่เป็นล็อกเก็ตของหลวงพ่อกวยนะคะวัดโฆสิตาราม อยู่ในตลับสีทองนะคะนี่เลยนะคะเป็นล็อกเก็ตเก่านะคะพี่ เป็นล็อกเก็ตเก่านะคะ พี่ของหลวงพ่อกวยนะคะหลังหนุมานนะคะ อยู่ในตลับสีทอง สวยๆแบบนี้นะพี่นะเอาไป700 บาทนะพี่ เอาไป700 บาทนะคะ พี่รายการที่34นะคะ พี่เป็นล็อกเก็ตของหลวงพ่อกวยนะคะ พี่เอาไป700 บาทนะคะ รายการที่34ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ พี่เบอร์โทรเบอร์ไลน์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะพี่นะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พี่เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งนะคะแจ้งเตือนเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ขอตัวไปก่อนนะพี่นะ สวัสดีค่ะ